มาครับ กินข้าวแลงครับ นำกันมื้อนี้ กินอาหารจีนครับ ขนมจีน วันพฤหัสบดีที่ 30 พฤศจิกายน 2566 ครับผม ตีนไก่พร้อมครับ มา ใส่ผักก่อนครับ กะหล่ำ ผักอีตู่ ผักสะระแหน่ หมากถั่วครับผม มา มานำกัน อาหารจีนครับ ขนมจีนครับ ประเทศจีนบ่มีขายเด้อครับนี่ น้ำขนมจีนซื้อเขามาจากตลาดเลยครับ มันจั่งแซ่บครับ เขาใส่ผงนัวหลาย <laughs> มาครับมา จวดจาดฟาดบึ้ม
ชั้นบรรยากาศสลัวที่เห็นตอนเกิดสุริยุปราคาเต็มดวง
นะครับ เรียบร้อยแล้ว อาหารจีนครับมื้อนี้ กินดูครับ อาหารต่างประเทศเนี่ย อาหารจีนนี่ ขนมจีนนี่ ข้าวปุ้นนี่ มาแซ่บๆ นำกันครับ
ที่วารสารฟิสิกส์ดาราศาสตร์
นัวๆ แซ่บๆ ครับ
แทบไม่มีใครสนใจจริง
ปุ้นครับ ปุ้น
ให้พิจารณาบทความของเขาอีกครั้ง ซึ่งจันทรเสขาไม่พบข้อบกพร่องในการคำนวณของพาร์เกอร์เลย
บรรณาธิการจึงพูดกับยูจีนว่าบทความที่เขียน